พี่ว่า Industry Sector น่าจะน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เรามามองภาพนี้นะคะ ตั้งแต่เกิด พี่ก็ต้องย้อนนะคะ ตั้งแต่เกิด EEC ขึ้นมา เราก็อยู่ในเรดาร์ของการลงทุนต่างชาติแล้วนะคะ ถัดมาพอเกิด Trade War นะคะ การ relocate ออกจากจีนก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการ relocate ออกมานะมีทั้งจีนและไม่ใช่จีน ต่อด้วยเจอโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำว่าการที่จะลงทุนอยู่ในจีนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ยิ่งต้องกระจายความเสี่ยงออกมานะคะไอการกระจายความเสี่ยงก็ออกมาที่ Southeast Asia นะคะ ลองดูภาพนะคะว่าถามว่าทำไม เวลามันเกิดโควิดขึ้นมามีการปิดเมืองขึ้นมาใช่ไหมคะกลายเป็นว่า supply chain กระทบทั่วโลก สินค้าหลายๆตัวที่ตอนนี้ยังมีออเดอร์อยู่อะไรอยู่มันส่งออกไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะมันขาดไอ้ part ต่างๆที่สำคัญที่อยู่ในจีน เพราะฉะนั้นพี่มองว่าหลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ยภาพการลงทุน Industry Sector ของโลกต้องเปลี่ยนไปละนะคะพี่ยังมองว่าจีนยังเป็นหลักอยู่นะคะ แต่จีนเป็นหลักนี่คือหมายถึงว่า supply เป็นทางด้านตัว domestic demand นะคะคือ supply chain ที่มันจบในรูปของเขาเองนี่คือการกระจายไปที่จีน แต่ถ้าเป็นเรื่องการส่งออกแล้วเนี่ยพี่กลับมองภาพว่ามันจะกระจายไปยังหลาย ๆ ประเทศเพิ่มขึ้น มันเหมือนกับที่บอกว่า China plus one เพราะว่าจีนก็ยังสำคัญอยู่นะแต่มันต้อง plus one ขึ้นมา เนื่องจากว่าเกิดการปิดเมืองขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะอะไรจะไม่หยุดชะงักนะคะไอ้ plus one one นี่คืออะไร เขาก็มองภาพว่ามาทาง Southeast Asia นะคะหลัก ๆ ก็คือไทยกับเวียดนามนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่า industry นั้นๆเนี่ยเป็นพวกไหนนะคะ ถ้าเป็นที่ว่านี้ทางด้านตัวเทคโนโลยีนะคะนี้ทางด้านตัว infrastructure ที่ดีนะคะ ต้องการคนที่มี skill ที่ดี มี knowledgeable ที่ดี อันนี้ก็จะมองมาไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านตัวอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นด้าน low end นิดนึง ต้องการคนงานมากๆ แรงงานปริมาณมาก อันนี้ก็จะไปที่เวียดนามนะคะ กับมองภาพที่ตรงนั้นดีค่ะ พี่ว่าหลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ยประเทศไทยน่าจะ ดีขึ้นนะคะในภาพการลงทุนของต่างชาติ โดยเฉพาะให้มองภาพนะคะ เรารับมือกับทางด้านตัวโควิด -19 ได้ดีมาก จากเดิมประเทศไทยเห็นไหมคะเราคือเบอร์ 2 เลยตอนที่เกิดโควิด -19 รองจากอู่ฮั่นคือไทยเลยใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เห็นไหมไทยเคสของเราน้อยมาก การรับมือได้ดีแปลว่าอะไรคะ infrastructure ด้านสาธารณสุขเราดีมากนะคะ ตรงนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่ามาอยู่ที่เมืองไทยจะปลอดภัยในด้านตัวเกิดการ pandemic หรือเกิดการกระจายระบาดของเชื้อโรคต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะ ถามว่ากลุ่มไหนจริงๆแล้วเราได้ผลบวกค่อนข้างจะมากนะกลุ่มที่มาหลักๆของเราคือทางด้านกลุ่ม auto กลุ่ม consumer ใช่ไหมแล้วก็กลุ่มทางด้านตัวอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้สำคัญมากนะอิเล็กทรอนิกส์ที่มาทีหลังแต่มาแรงนะคะ จริงๆแล้ว Covid-19 สำหรับ WHA พี่ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะคะถามว่าทำไมไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่า WHA ปรับตัวตลอดเวลานะคะเราปรับตัวมาหลายปีมากแล้วด้วย การที่เรา split ธุรกิจเราเป็น 4 business hub จะเห็นว่าตอนนั้นพี่ split เนี่ยพี่มองภาพว่า 4 hub นี่เป็น infrastructure ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศนะคะ ตอนนั้นพี่ที่กังวลคือกังวลเรื่องเทคโนโลยีมากกว่า เทคโนโลยีมัน change มันเปลี่ยนถามว่าธุรกิจเราจะโดน disrupt ไหม นะคะซึ่งเรามองแล้วธุรกิจของเราที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศเนี่ยไม่โดน disrupt แน่นอน ถ้าเราจะอยู่อย่างนี้ของเราไปเรื่อยมันก็จะนิ่งๆทั้งสิ่งที่ WHA เอาเทคโนโลยีมาให้เกิดประโยชน์คือเอามา develop ไอตัวแพลตฟอร์มบน infra ที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะทำให้เรามีการปรับตัวตลอดเวลาไอการเกิด Covid-19 เป็นการตอกย้ำที่เราพยายามพูดมาตลอดว่าให้ดูเรื่องเทคโนโลยีนะ ให้ต้องทำ digital transformation ในตัวองค์กรเราด้วยนะ เพื่อรองรับกับการขยายตัวทางด้านตัวเศรษฐกิจ รองรับกับการเปลี่ยนเรื่องเทคโนโลยี ซึ่งไอตัว Covid-19 เป็นตัวกระตุ้นให้มันต้อง transform ไปสู่เทคโนโลยีเร็วขึ้นไอตัวดิจิทัลก็ต้องมาเร็วขึ้น มองภาพโลจิสติกใช่ไหมคะ เกิดทางด้านตัว Covid-19 ขึ้นมาเดินทางไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ต้องสั่งของออนไลน์ เพราะคนต้อง consume นี่คือ e-commerce มาไอแพลตฟอร์มที่เราทำ above logistics ก็คือทางด้านตัว e-commerce หรือทางด้านตัวเทคโนโลยีที่เรา add เข้าไป นิคมอุตสาหกรรมถามว่าต่อไปจะเป็นยังไงคะ พี่ว่าต่อไปเนี่ยมันคงจะทางด้านนี้ทางด้าน robotics มากขึ้น ต้องใช้ IoT เข้ามา สิ่งที่เราทำคือเราเปลี่ยนนิคมของเราเป็น Smart IE ตอนนี้เราจะทำ 5G ในนิคมอุตสาหกรรมเราแล้วนะคะไอ้ตัวนี้ก็คือการที่เรา move forward นะคะเรื่องพลังงานเราก็เตรียมทำ smart grid แล้วมันเราไปข้างหน้าอยู่แล้วค่ะ Covid-19 มันก็เป็นหนึ่งใน crisis ที่เราต้องเจอ คนที่ทำธุรกิจจะมี crisis มา test เราตลอดเวลานะคะ พี่พูดเสมอว่าความเป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งขององค์กรเนี่ยต้องมองอนาคตให้ออกว่าเวลาเกิด crisis อะไร เราจะรับมือกับมันยังไง มาตั้งรับตอนที่ crisis เกิดมันไม่ทันนะคะ ที่มองว่ามันเปลี่ยนคือจากการที่ว่าเราพยายามจะปรับบริษัทเรามาตลอดอยู่แล้วที่เราใช้ทางด้านดิจิทัลเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยปีหน้าพี่ว่าน่าจะมาได้แรงกว่านี้ด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาพี่ integrate 4 infra ด้วยกันใช่ไหมคะตอนนี้พี่กำลังพัฒนา develop ทางด้านแพลตฟอร์ม ซึ่งพี่ทำทางด้าน digital innovation บน4 hub ของพี่พี่เดินหน้าไปแล้ว ตอนนี้ 2 ปีนี้พี่จะ transform องค์กรพี่เรียกว่า transform backbone นั่นคือ digital transformation เพื่อให้มันสอดคล้องรับกับแผนธุรกิจที่พี่ไปข้างหน้าแล้วค่ะงั้นปีหน้าพี่มองว่าเป็นปีที่ดีของ WHA ค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพี่ประกาศแล้วว่าเวียดนามจะเป็นประเทศที่ 2 ที่เราจะลงทุนรองจากเมืองไทย เวียดนามมีศักยภาพในการเติบโตสูงมาก และพี่มองว่าสามารถเติบโตคู่ไปกับไทยได้เลยค่ะ อย่างไปเวียดนามพี่ก็ลงทุนและนิคมอุตสาหกรรมพี่ไปแล้วนะคะ ทางด้านตัว utilities เรื่องน้ำพี่ไปแล้วนะคะ พลังงานพี่กำลังดูอยู่นะคะ เพราะที่ผ่านมาช่วงที่เป็นช่วงที่ดีของการช้อปปิ้ง ซึ่งพี่พูดเสมอว่าไอ้ตอนที่เศรษฐกิจมันดีอ่ะตอนนั้นต้องระวังในการลงทุนทุกอย่างมัน peak หมดแล้วคุณได้ซื้อของคุณก็ได้ของแพงแต่ตอนนี้พี่เตรียมไว้ซื้อของถูกแล้วค่ะตอนนี้มีดีลมาเสนอพี่เยอะแยะนะคะตัวโซล่าที่เวียดนามตั้งแต่ wind energy เอยโซล่าเอยอะไรเอยหรือกระทั่งตัว utility ต่างๆก็มีมาค่อนข้างจะมากค่ะจริงๆแล้วในเมืองไทยที่มองภาพว่ามันจะมีคนมาเสนอดีลดีๆกับพี่หลายดีลนะคะแต่มักจะมาในดีลทางด้านตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นด้านตัว property นะคะเราก็มองภาพที่ตรงนั้นเรามองว่ามันมีช่องทางในการขยายเพิ่มขึ้นนะคะส่วนทางด้านที่เวียดนามส่วนมากที่จะมาเป็นทางด้านตัวสาธารณูปโภคพวกพลังงานตรงนี้จะมาเยอะค่ะก่อนเกิดโควิดเนี่ยก็มีดีลมาอยู่บ้างอยู่แล้วนะคะแต่บางดีล IRR มันต่ำมากพี่ก็ไม่เอานะคะแต่ตอนนี้ IRR มาเริ่มดีขึ้นนะคะพี่เลยมองภาพว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการได้ซื้อของนะคะในการที่ไม่ว่าจะเป็น take over หรือไปซื้อหรือ M&A อะไรก็ตามน่าสนใจมากค่ะเราตั้งงบลงทุนเอาไว้5ปี 52,000 ล้าน นะคะ เรามองว่าเงินทุนของเราไม่ได้มีประเด็นสำหรับเราอะค่ะ เวียดนามพี่คงไป4กลุ่มธุรกิจของพี่อะคือนะ4กลุ่มธุรกิจของพี่พี่วางแผนแล้วว่าจะโตต่างประเทศแต่ว่าประเทศไหนพร้อมสำหรับธุรกิจอันไหนพี่ไปก่อนแล้วก็สุดท้ายจะไปพร้อมกันทั้ง4 hub นั่นแหละค่ะก็คือโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรม Utilities and Power แล้วก็ดิจิทัลนะคะอย่างตอนนี้เวียดนามเราบุกหนักไปด้วยทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมและทางด้าน Utilities เดี๋ยว Power ตามมาเดี๋ยวโลจิสติกส์ตามมาค่ะ พี่ว่าใน3ปีข้างหน้า WHA คงจะโตมากกว่าที่กูเห็นอีกเยอะแหละค่ะ ตลอดเวลามีแต่คนพูดว่า WHA โตเร็วมากใช่ไหมคะไอการโตเลยที่ผ่านมาพี่เป็นแค่ปรับนะ <laughs> พี่คือ integrate แล้วก็ปรับ infra ทั้ง4 hub ของพี่ให้เข้าไปด้วยกันให้ได้นะคะตอนนี้แหละค่ะที่พี่ว่าจะทะยานแล้วนะคะโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับให้มันเร็วขึ้นอีกค่ะส่วนการเกิด Covid-19 พี่ว่าเป็นการที่ทำให้พี่ transform เร็วขึ้นนะคะเพราะทุกอย่างมันโดนกระตุ้นได้เร็วขึ้นคนเข้าใจแล้วว่าบางครั้งเทคโนโลยีจะต้องเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเพราะว่าพอเกิดการโควิด-19 เทรนด์ของการใช้ชีวิตของคนมันเริ่มเปลี่ยนไปนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปหมดขนาดทุกคนพูดว่า new normal พี่ว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ new normal นี่คือช่วงที่มันเกิด panic ตอนที่มันเกิด Covid-19 แต่ลองคิดวิเคราะห์ดีๆ new normal มันจะเป็นบางเรื่องแต่บางเรื่องมันจะ back to normal ค่ะ พี่มองภาพว่าอีก3ปีข้างหน้าคุณเห็นภาพความเป็น global ของทางด้าน WHA ชัดขึ้นนะคะจากเดิมเราเป็นเบอร์1ในประเทศไทยใช่ไหมคะแต่เรามองภาพว่าเราจะโต as a global นี่คือเป้าที่พี่ตั้งใจมาตลอดเวลาว่าเราต้องมีบริษัทระดับ international ให้ได้ค่ะ พี่ว่ามองภาพว่าให้ดูดีๆวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะมีหลายๆบริษัทน่าสนใจ WHA ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะลองไปดูประวัติที่ผ่านมาตั้งแต่พี่พูดอะไรมาทั้งหมดเป็นไปตามที่พี่พูดทั้งหมดเลยนะคะและแผนการเติบโตของ WHA นี่เติบโตอย่างมั่นคงนะคะแถมนะพี่พูดมาตลอดเวลาว่าการเติบโตมันต้องมี infra ด้วยถูกไหมคะสี่สิ่งที่เรามี4 hub ที่เรามีเนี่ยเป็นการตอบโจทย์เรื่อง infrastructure ที่สำคัญของการพัฒนาพี่ไม่ได้มองว่า industry นะคือการพัฒนาประเทศไอ้เทคโนโลยีที่เราจะไปจะ drive WHA ให้ไปเร็วขึ้นพี่มองว่า WHA เป็นบริษัทที่อนาคตโตกว่านี้อีกมากค่ะ